ไปเอาอะไรมาอีก ดูเล่นกันใหญ่เลย ตะขาบน้อย โอ้วันนั้นก็คาบงูเข้าบ้านวันนี้ก็คาบตะขาบเลยนะคะ โอ้พวกมึงเลยเนาะ ใครที่มี แมวนะคะวันหนึ่งวันหนึ่งอาจจะเจองูบนที่นอนก็ได้นะคะ วันนี้ นำตะขาบเข้าบ้าน เล่นกันใหญ่เลยค่ะเออเออ เอาเข้าไป หงายท้องแล้ว กระเด็นไปด้วย ไปไหนละ ตัวที่สองที่สาม ช่วงหน้าฝนอย่างนี้ก็ระวังกันด้วยนะคะ ช่วงพวกสัตว์มีพิษสัตว์เลื้อยคลานต่างๆนี่ก็ เยอะค่ะ นะคะนั่นมันจะมุดลงลงลงหินนะคะมุดไม่ได้ ตะขาบนะคะ วันนั้นก็เอางูเข้าบ้าน อืมงูลูกงูนะคะ วันนี้ก็เอาตะขาบ ลูกตะขาบ วันนั้นแม่ตุ๊กซักผ้าเนาะ ตะขาบอยู่ในเครื่องซักผ้าค่ะ ตัวเล็กลูกลูกตะขาบตัวเท่านี้แหละค่ะ นะคะ แสดงว่าช่วงหน้าฝนนี่เวลาใส่เสื้อผ้าก็ต้องระวังกันด้วยนะคะเพราะว่าเวลามันไต่เข้าบ้านทีเราไม่รู้ไง เพราะมันเป็นสัตว์เลื้อยคลานขนาดเล็กใช่ไหม แล้วเวลาใส่เสื้อผ้านี่ ทั้งแมงป่องทั้งตะขาบนี่ก็ต้องระวังใส่เสื้อผ้าพยายามห้อยเสื้อผ้าให้ขึ้นจาก พื้นปูนนะคะ อืม หรือผ้าที่กองอยู่ในตะกร้าก็ต้องระวังด้วยเพราะว่าตะกร้าบางบ้านเนี่ยมันจะเป็นลักษณะมีรูมีรูมีรูนะคะ อืม ก็ต้องระวังค่ะ อันนี้ ลูกแมว มีตัวที่สามแล้วค่ะที่เขา เล่นจนงอม จนตะขาบงอมไปไม่ได้หงายท้อง <laughs> ไม่นานหรอกค่ะนะคะ ลูกตะขาบ อันนี้ลูกแมวสองตัวที่เขาเอามาปล่อยนะคะแม่ตุ๊กก็รับเลี้ยงไว้หมดค่ะก็เลี้ยงแค่สองตัวพอเลี้ยงไม่ไหวไอตัวใหญ่ก็ หายไปไหนไม่รู้ค่ะ นะคะอันนี้รอให้เขาโตแล้วแม่ตุ๊กจะไปทำหมันตัวผู้นะคะส่วนตัวเมียก็ไม่ได้ทำหรอกค่ะทำตัวผู้ตัวดำ เอามาใหม่ๆตัวผู้ตัวดำอ่ะตัวดำดำไม่มีสีขาวไม่มีสีอื่นปะปนนะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้สีสีอื่นเริ่มแซมให้เห็นแล้วค่ะพอเขาโตขึ้นเนี่ยนะ พอเขาโตขึ้นเห็นไหมคะ สี สีแซม อืมตะขาบน้อย โคล่า มิมี่ เล่นอะไรกัน วันนี้ เล่นตัวนี้ พรุ่งนี้จะเล่นอะไร นี่ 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 ตีใหญ่เลย เอา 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 เอาเข้าไป โอ้โห มันพยายามจะมุดลงหินนะคะ แต่มุดไม่ได้ <laughs> หินด้านล่างมันเป็นหินเกล็ดเล็กๆนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแม่ตุ๊กก็มาดึง เดี๋ยวต้องมาดึงล้างหญ้าออกด้านหน้าบ้าน อันนี้ตะขาบเริ่มงอมแล้วนะคะ เขาเอามาตั้งนานแล้วค่ะ แม่ตุ๊กก็เดินเพิ่งออกมาเนี่ย เพราะปล่อยเขาเล่นหน้าบ้านแมวนะ มันจะเล่นหน้าบ้านกัน ก็อยากบอกเพื่อนๆว่าให้ระวังนะคะ ช่วงหน้าฝนไม่ว่าจะเป็นสัตว์ประเภทไหนสัตว์เลื้อยคลานแมงป่องแมง อ่า เนี้ย ตะขาบ งู แมวก็สามารถเอาเข้าบ้านได้นะคะ งูนะคะ สัตว์เลื้อยคลาน เดี๋ยวเขาจะเล่นจนงอม มีหาง เขาจะใช้หางหนีบแล้วปากกัดนะคะพวกตะขาบแต่ว่าแต่ว่าถ้าหางหนีบแล้วสลัดออกทันหนีบไม่เป็นไร นี่เขาก็เล่นกันอยู่นะคะ อะไรดิ้นไม่ได้นะพวกนี้ทั้งสุนัขและแมวนะ ตีใหญ่เลยตีใหญ่เลยตีตีตี ตีแรงมิมิตีแรง ตีตีแรงแรงมิมิเออตีแรงเพี้ยเพี้ย เพี้ยเพี้ยเพี้ย โอเคค่ะก็ฝากเพื่อนๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะสัตว์เลื้อยคลานประเภทนี้ก็ต้องระวังค่ะ นะคะไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะคะ